เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ ที่เหลือใครก็ไม่สำคัญ ให้เลือกคนดีแล้วกัน เลือกคนที่เข้ามุ่งมันทำงานสร้างสรรค์ส่วนรวมจริงจัง
วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกระษัตรี เลือกคนทำงาน โปรดให้โอกาส เบอร์ 2 เบอร์ 2 หมวดหนุ่ย โสพล รายาสกุล เป็นสมาชิกอบต.เทพกระษัตรี หมู่ที่ 9 ป่าครองชีพ เข้าใจปัญหา พัฒนาชุมชน เจอง่าย ใช้คล่อง ต้อง หมวดหนุ่ย โสพล รายาสกุล เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เลือกคนดีดี หนูที่มีน้ำใจ มุ่งสร้างสรรค์ให้ บ้านเรารุ่งเรือง
ประวัติหมวดหนุ่ย โสพล รายาสกุล 1. อดีตสมาชิกอบต.เทพกระษัตรี ปี 2542 ถึง 2564 รวม 22 ปี 2. เป็นรองประธานสภา ปี 2542 ถึง 2544 รวม 2 ปี 3. เป็นประธานสภา ปี 2544 ถึง 2550 รวม 6 ปี 4. เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายคลองเขาพระแถว ปี 2552 ถึงปัจจุบัน เข้าใจปัญหาพัฒนาชุมชน เจอง่ายใช้คล่อง ต้องเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 หมวดหนุ่ย โสพล รายาสกุล อย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์ 2 หมวดหนุ่ย โสพล รายาสกุล เป็นสมาชิกอบต.เทพกระษัตรี หมู่ที่ 9 ปากครองชีพ เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เลือกตั้งเลือกคนซื่อตรงใจมั่นคงแค่มองการไกล เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ เงินซื้อว่าใจอยากไฟประชาธิปไตยของแท้แน่นอน